ทุเรียนหนามดำราคาดีจริง หรือเป็นแค่อิงกระแส มีชาวสวนหลายคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่ปลูกทุเรียนมือใหม่อะค่ะ แล้วก็จะไม่ค่อยมั่นใจนะว่าอยากจะปลูกทุเรียนแล้วจะปลูกพันธุ์อะไรดี เห็นเขาแบบว่าออกมากระแสดังมากๆเลยว่าควรจะปลูกโอฉีหรือหนามดำเนี่ยเพราะว่ามันได้ราคาดีจริง แต่มันยังไม่ค่อยมีคนปลูกไปแล้วมันจะขายได้ไหมมีตลาดรองรับหรือเปล่า แล้วอีก 4-5 ปีเนี่ยปลูกไปลงจะยังรับซื้อหรือเปล่าควีนโอตอบแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าราคาเขาดีจริง ๆ หรือเปล่า เรามาดูข้อนี้ค่ะ 1 คือคนจีนจะถือว่าหนามดำเป็นทุเรียนพรีเมียม ถามว่าเขาเอาอะไรมาวัดในการแบ่งแยกทุเรียนว่าเป็นพรีเมียม เขาจะดูจากสีเป็นหลักเลยค่ะ ถ้าสีเหลืองเข้มนะคะ เนื้อสีเหลืองเข้ม มีรสชาติหวาน มีรสชาติมัน โดยเฉพาะหวานจัดๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเนื้อเป็นครีมอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละมันคือความเป็นพรีเมียม ซึ่งโอฉีหรือหนามดำตอบโจทย์ค่ะ ข้อ 2 คือคนยังปลูกกันน้อยทำให้ demand และ supply เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนค่ะว่ามีความต้องการในตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงเลย เราจะเห็นว่าในเมืองไทยเองก็ปลูกน้อย เพื่อนบ้านรอบตัวเราเองก็ยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่มันมีน้อยๆ มันจะขายได้ราคาแพงค่ะ ข้อ 3 คือการจำกัดคนกินนะคะกลุ่มคนที่จะสามารถกินทุเรียนหนามดำได้เนี่ยค่ะ มันยังไม่ได้แพร่หลาย มันก็จะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในหัวเมืองเท่านั้นนะคะแล้วกลุ่มคนหัวเมืองเราก็รู้นะคะว่าเขามีกำลังซื้อที่สูง แล้วเขาก็ยินดีที่จะจ่ายถ้าเกิดว่าได้ของดีมีคุณภาพ แล้วได้รสชาติที่เขาต้องการ เขาสามารถเลือกได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นพอมันบริโภคเฉพาะคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้กำหนดราคาในตลาดค่ะ และนี่ก็คือคำตอบนะคะว่าทำไมทุเรียนหนามดำจึงราคาแพงจริง ๆ ค่ะ แต่ควีนโอพูดมาแบบนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยควีนโออะไม่สนับสนุนหมอนทองหรือเปล่าหมอนทองเนี่ยเป็นแบบทุเรียนไทยที่มันดีอยู่แล้วไปสนับสนุนให้ปลูกพันธุ์อื่นๆควีนโอก็จะบอกว่าหมอนทองอะค่ะยังไงก็ขายได้อยู่แล้ว คนที่เมืองจีนเขารู้จักแน่นอนอยู่แล้ว สามารถกระจายไปยังหัวเมือง แล้วก็นอกเมืองต่างๆ ได้อีกเยอะมาก แต่มันจะเพิ่มโอกาสให้กับผู้บริโภคอะค่ะเพราะว่าผู้บริโภคเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นคนกำหนดด้วยว่าอยากกินอะไร แล้วเราถึงผลิตปลูกไปตามความต้องการของคนกินค่ะ มันจะทำให้ขายอะไรก็ขายดี ไม่ใช่เฉพาะทุเรียนอย่างเดียวด้วยค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าควีนโอจะมาอัปเดตอะไร ฝากติดตามกันด้วยค่ะ